เขาหล่อจังเลย โอ้เขาโพสต์บางอย่างด้วย ว้าวน่ารักจัง ฉันต้องเตรียมพร้อมแล้ว นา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 
เออรับได้แล้วเออเอาไป
ฮะตรงนี้มีอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ เฮ้
ต้องแบบนี้
โอ้เขาเก่งกีฬาจัง อู้ นึกอะไรออกแล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการ อือฮึเอ๊ะ เอ๊ะ ฮะโอ้ย โอ้ยฮะอืมอืม เออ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  โอ้ ฮะ โอ้เออโอ้ฮะ เอ้าเฮ้ย ช่วยฉันหน่อยสิ
เออโอ้เดี๋ยวไปเก็บให้นะ
ช่วยหยิบบูมเมอแรงให้หน่อยได้ไหม ไม่ต้องก็ได้
เออเดี๋ยวผมหยิบให้นะ
ฮะ
อ่า เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่า เอ๊ะอ่ารับไปสิ
ฉันไม่ได้ขอให้นายช่วยนะ
เออ
นี่ของคุณเหรอ
ใช่แล้วคุณเป็นคนดีจังเลย
ขอบคุณค่ะ
อยากเล่นด้วยกันไหม
เอาสิ เอามานี่เลย
เออ เออ
โอ้ย ที่รักของฉัน โพสต์ใหม่ เอ้าเขาอยู่ที่ชายหาดนี่ นานานา นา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 
เออ
เออฮึบอ่า
เออ
อ้าวเขาอยู่นี่
เฮ้ย
รู้แล้วว่าต้องทำยังไง
เออ
เนี่ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยรับได้แล้ว
อ่า
ฮะ
อ่าฮึบฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
อ่า ฮึ
ช่วยด้วยช่วยที
เออโอ้ยเออ
โอ้เออเออฮะ ฮะ เออ
โอ้
เออ
ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ฮะอีกแล้วเหรอ
นับห่วงยางไปนะ
โอ้ ฉันขยับไม่ได้ เอออ้า
เออเอามานี่เร็วเข้าเออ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 
ออกไปนะ ฮะ
โอ้เกิดอะไรขึ้น ประคบเย็นหน่อยค่ะ
เออผมอยู่บนสวรรค์เหรอเออคุณเป็นนางฟ้าหรือเปล่า
เออ เออ
ฉันไม่ได้ขอให้นายช่วยเลย
เออโอ้ยเออ
โอ้คนนี้แหละที่ใช่ ฮะ อะไรนะ จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เฮ้ สมบูรณ์แบบ
งำ
งำงำ
งำงำ
งำ
ที่รัก
อืม
งำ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 
ผลไม้ไหมครับ
โอ้
โอ้ งำฮะ
งำ
ช่วยด้วย
เออ เออฉันเหรอ
เออเออ
ช่วยไม่เป็นหรอกนะ โทษทีเออฉันต้องไปแล้ว
เออให้ไป เออเออเออ
เออโอ้ยเฮ้ยเออ
เออ
ในที่สุดก็หายใจออก
เออ เออ
โอ้ ฮะนาย ขอบใจนะ
เออ
นายน่ารักมากเลยไปเดินเล่นกัน
เออ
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 แล้วจะเอายังไงกับเขาดีล่ะ
โอ้ยตาย โอ้ยเจ็บเออเออ เออ เออโอ้
โอ้เออ นี่ช่วยได้ค่ะ
โอ้คนใจดีจัง ขอบคุณที่ช่วยนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
เขาไม่เป็นไรนี่
เออไปกันเถอะ
โอ้โรแมนติกจัง
อืมอืม อืม อกอกอกงกงก งก
ไม่โรแมนติกซะเลย
งกงก งก
นี่ก็ใกล้เคียงกับปารีสมากที่สุดเท่าที่ฉันจะได้แล้วละมั้ง ฮะเขาให้รุ่นใหม่ล่าสุดกับเธอเลยนี่นา
อ่า ฮะ <laughs> ดูสิว่าผมเจออะไร น่าอร่อยจัง
พีโร่ มันเสียแล้วนะ
เออตามนั้นแหละนะ ยำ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 งบงบงบอิบอีตุ๊บ
เอาแล้ว
เออว่ามันเสียจริงๆด้วยแหละหืม เออลิซ่า เออลิซ่าอาหารเช้าไหม้หมดแล้ว
ฮะ ดูนี่สิพวกเขารักกันมากเลย ฮะ
หืม
ฮะ
อืม ใช่ไปร้านอาหารก็ไม่เลวนี่นะ เราไปกันไหม
ฮะจริงเหรอเย่เย่
โอ้
ฉันรอวันนี้มาตั้งนานแล้วแต่แง่ล่ะฮีโร่มาสาย
ลิซ่า
โอ้
ผมมาแล้ว
ในที่สุด อืม อ๋อ ไม่เห็นหรือไงว่ามีคนยืนอยู่ตรงนี้น่ะ
ลิซ่ารอผมด้วย ผมว่าเราควรออกเดทในกันให้มากกว่านี้นะเนี่ย
ถ้าได้ก็ดีเลย
นี่สำหรับคุณ
โอ้ ขอบคุณนะที่รัก
อืม คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงเลือกที่นี่น่ะ ฮะเออเออ อืม
วันนี้จะเป็นวันที่โรแมนติกมากๆเลยล่ะ
คุณจะสั่งอะไรดีครับ
เอาชุดอาหารที่โรแมนติกที่สุดมาให้เราก็แล้วกันนะ
ได้ครับ
แต่นี่ยังไม่หมดนะ
เฮ้อสวยงามจริงๆ เออ
เอ้ย
โอ้
เออฮะ อืม
แล้วเขาให้อะไรเธอในวันครบรอบล่ะ
ก็แหวนเพชรนะสิ
ฮะนี่เหรอ
ฮะ มันทำไมหรอ
ใส่นี่ไว้
โอเค ว้าว
นี่แหละถึงจะเรียกว่าแหวนเพชรน่ะ
ขอป๊อปคอร์นรสชีสที่หนึ่งค่ะ
ได้สิเริ่มได้ดีเลยนี่ครับ
ขอบใจ
ฉันทนไม่ไหวแล้วเราต้องไป
เออ
ฮะ
แล้ว
เออไม่ ไม่ช่วยด้วยไม่ ไอ้โอ้ยโอ้
ฮะ
ฮะ
เอ่ม
เอ้ยหนังจะเริ่มแล้วนะเนี่ยเอ้ย เออ เออ ผมคือว่ารออยู่นะ
เอากระดาษให้ฉันหน่อย
เออ ผมจะไปแล้วนะ โอ้ยเออเออเออ เออ
โอ้ไม่นะแต่ทำไมล่ะ
ฮะ โธ่ไม่เป็นไรหรอกนะ
โอ้เร็วสิคุณก็ต้องกอดฉันด้วย
เฮ้ย ไม่มีทางผมไม่กอดหรอก
คนนี้ดีที่สุดเลยพี่โร
เออ อ่าง่วงจังเลยแฮะเออ
อรุณสวัสดิ์ค่ะที่รักของฉัน แปรงฟันก่อนนะคะ นี่เสื้อสะอาดสะอาดค่ะ คุณดูดีมากเลย
ขอบคุณนะ เออ
กลิ่นนี้แหละเหมาะกับคุณ
เออ ไม่ เออนั่นมันหน้าผมนะ
อืม เออ
หืม
หืม
เออมายืนอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะดีขึ้นหน่อย
อืมมันสกปรกหมดเลย อืมงำไงอร่อยเยี่ยมเลย
กินอีกสิคะ
อืม อิว เอ้ยอิ่มแล้วไง
เอาส้อมไปกินซะนะคะที่รัก โอ้ไม่นะผ้าปูโต๊ะ
เออ
ต้องทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลย
อ่า เออ
โอ้กล้าดียังไง ฉันจะทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลย โอ้ไม่
เออเกิดอะไรขึ้นเออ
ฉันจะทำความสะอาดคุณด้วย
เออ เออ พอกันทีกับเรื่องแบบนี้ช่วงเวลาอาหารเช้าพังหมดเลย
สีนี้เหมาะกับฉันเลย ทำไมไม่เคยทามาก่อนนะ
ลิซ่าทำไมมันเละเทะงี้เนี่ย
คุณว่าสีม่วงดูเป็นไงบ้าง
อ่ะก็ดี
เห็นไหม
เฮ้ยลิซ่าทำความสะอาดด้วยสิอุ๊ยอ๋อเธอเจ็บจังเลย
ฉันชอบมันมากเลย สวยจัง
ไหนดูซิว่าข้าวเช้ามีอะไรบ้างอืมเออทำไมตู้เย็นมันโล่งงี้เนี่ย
หืม เอาไป พิซซ่าไง
อืม
ฉันไปยิมก่อนนะ
อืมไปเลย สวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
อืม
ใครโทรมาเนี่ย
ใครโทรมาเนี่ย
ภรรยาเออ
ภรรยาเหรอ
เบื่อเธอจริงๆเลย
เบื่อเธอจริงๆเลย ไม่รับดีกว่า
เดี๋ยวโทรกลับละกัน
อืม นึกอะไรออกแล้ว แล้วการแม่สีเรือน เออ ตานายแล้ว
อืมฉันขอภรรยาสวยๆ เออขอบที่เออ เออ เออ เออ
เราจะได้เห็นกันเจ้าหญิงนิทราคุณไม่กินเจ้านี่แล้วใช่ไหม
เออ เออคุณเป็นใครเนี่ยเธอเป็นใครแล้วมันฝรั่งน้องของฉันไปไหน เอออรุณเซเออโอเคดื่ม
อ๋อ พี่ <laughs> จักรจีจัง เอ้ย เออคุณนายพันฝรั่งมาทำอะไรที่ครับเนี่ย
ทำเล็บให้ไงคะ ดูนิ้วนี่สิ
ว้าวเยี่ยมเลย
ฉันขออาบน้ำก่อน
แต่ ฉันได้เคยได้อาบก่อนนี่นะ เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ
นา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 
เออ เธอสวยจังเลย
ตาคุณแล้ว นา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 
อ่าโอ้ เละเทะจังเลย
นั่งสิที่รัก
ดูทีวีกันเถอะ
นี่ค่ะหมอนุ่มๆและนี่มันฝรั่งทอด
โอ้โห
นั่งลงเลยค่ะ
อืม รู้สึกสบายจังเลย ทีวีเป็นอะไรไปเนี่ย แล้วจะดูฟุตบอลยังไงเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวซ่อมให้ค่ะ
ฮุเร่อืม อืมอืมอืมอร่อยจัง
ขอทำความสะอาดหน่อยนะ
อืม อืม เออผมมองไม่เห็นนะ
ค่อยดีหน่อย
อ้าว
เดี๋ยวไปเอาผ้าพันแผลก่อน
โอ้โหยเออ
มาแล้วค่ะ เรียบร้อย เหมือนทารกเลย
เออ
เอามันฝรั่งไปสิที่รัก
เออ เดี๋ยวผมไม่เออเอ๋ย
ประหลาดจังวันนี้ เออ เออฉันอยู่ไหนเนี่ย เออฉันเกลียดไอศกรีมโอ้ไม่นะ ทำไมมันลกไปหมดเลยเนี่ย เออ ใครกันน่ะ โอ้โอ้โอ้
โอ้มาแล้วเหรอ <laughs> ขอกระเป๋าเงินหน่อย เท่าไหร่คะ
เออ
รับนะ เอาไปค่ะ
ขอบคุณครับ
เออเออเงินฉัน
สำหรับที่รักฉันทำได้ทุกอย่าง พี่เราพี่เรา
เอออึดอัดจังเลยแฮะ
นี่ค่ะคุณทำอะไรน่ะเอาออกไม่ได้นะอันนี้ให้คุณค่ะ
โอ้ยผมเบื่อเต็มที่แล้วเนี่ย เออโอเค ห้ามตกลงไปนะ
พอกันที เกิดอะไรขึ้นกับนายน่ะ
ขอพรเถอะ และขอให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม
อรุณสวัสดิ์จ้ามันฝรั่ง
สวัสดีครับ ผมรักคุณนะที่รัก
มีอะไรติดแก้มคุณอยู่นะคะ
คนนี้ยอดเยี่ยมไปเลย
ฉันรักคุณค่ะที่รัก
มองกล้องหน่อย
เซลฟี่
อืม
อืม